ครับ วันนี้ผมจะนำเสนอไอ้กระเป๋า สะพายข้างครับแต่เป็นแบบสะพายเฉียง แบบสะพายแรกมา โดยที่ ก็เป็นยี่ห้อ Volunteer ครับงานแท้ครับ รุ่นนี้รุ่นใหม่ครับ โลโก้เขาจะทำเป็นสามเหลี่ยมผ้าสีขาว เนื้อผ้าเป็นผ้าทหารครับผ้าจะเนื้อจะแข็งนิดนึงครับแต่เน้นแข็งแรง กันน้ำสาดดูโครงสร้างนะครับ ฝาปิดแบบ เกาะไว้ครับนี่ครับช่องเปิด มีช่องซิปข้างนอก ข้างในก็จะมีช่องเลขคีย์ช่องแล้วก็ช่องซิปหลักข้างในจะเป็นช่องใหญ่ สำคัญเลยคือใส่พวกแท็บเล็ต แพดได้ครับโทรศัพท์เป๋าตัง ข้างหลังมีช่องหนึ่งครับ แล้วก็ไอ้ ตรงนี้สลับได้ครับสายสะพายซ้ายขวาแล้วแต่ถนัดเราจะพายหน้าก็ได้พายหลังก็ได้ครับ ข้างๆก็จะเป็นตัว ไอ้ตะขอหนีบให้มันปรับขยายแคบกว้างได้สอง